ครับ เช้านี้จะมาขยายปุ๋ยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะครับ
อะไรบ้างคะเนี่ย
ส่วนผสมก็มี ไข่ไก่ 30 ฟอง ผงชูรส 30 ช้อน น้ำปลายี่ห้อไหนก็ได้นะครับ 30 ช้อนนะครับ แล้วก็เขย่าเขย่าตีให้มันแตกนะครับ พอมันแตกเข้ากันดีแล้วเราก็ นำน้ำมาใส่กระป๋องใส่ขวดนะครับ อันนี้ขวด 5 ลิตรนะครับ ใส่ประมาณนี้นะครับ แล้วเราก็
ถ้าพูดเป็นลิตรอ่ะ ถ้าพูดเป็นลิตรอะลิตรหนึ่งใส่กี่อย่างอย่างละกี่อย่าง
ขวดน้ำ
ขวดโค้ก
1.5 ลิตรนะครับ หรือขวดโค้กนะครับ ขวดใหญ่นะ ขวด 1.5 ลิตรนะใส่ 2 ช้อน โต๊ะเนี่ยนะครับ น้ำที่เราผสมเสร็จนะครับ มีน้ำปลา มีไข่ไก่ มี ผงชูรสนะครับ ไข่ไก่1 ฟอง น้ำปลา1 ช้อน ผงชูรส1 ช้อนนะครับ ตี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 เสร็จแล้วก็ใส่ ตักไป 2 ช้อนโต๊ะต่อ1 ขวด 1.5 ลิตรนะครับ ขวดโค้กเรานะ ส่วนไอ้นี่นะ ก็ประมาณ 7 ช้อนนะครับ
5 ลิตรนะคะ
5 ลิตร
น้ำนี่ก็น้ำไม่ใช่น้ำประปานะ
3 4 5 6 7นะครับ น้ำนี้เป็นน้ำบ่อครับ ถ้าเป็นน้ำประปามันต้องทิ้งไว้สัก ประมาณอาทิตย์หนึ่ง ให้คลอรีนมันหาย 2 3 4